ครับซุกบุกซุกบันขึ้นเลย ดันขึ้นอย่างเดียว <laughs> ไม่พบไม่ถอย ป้าแบ่งได้ซักฮอดไม้เท่าครับ
สั่นคักเนาะ
สั่นแฮง
ยางตาย ยางตาย เสือ
นี่ครับ อันเฮ็ดสะพานอย่างดีเลยครับนี่ ข้ามลำห้วย ฟันไม้ไผ่ลง นี่ครับ ทางไว้พุ่นละ เฮ็ดสะพานข้ามอย่างดี เป็นฮอยล้อน้ำ นี่ครับ ฮอยลาก ฮอยอันยางรถ นี่ครับ มา นี่ครับ ยามนั่นเขาก็ลากลงนี่ละไม้ ทางลากไม้ครับ ทางเปลี่ยนอลาดที่นี่ เตือดทางล้อน้ำ
ถุงถ่ายรูปดูแม่ มึงก็ได้ถุง ถุงก็ถ่ายรูปกันเด้
ข้างๆเป็นลำธารนะครับ น้ำตกไหลจอกๆ นี่ หนทางครับ
3 โลนะ